เนื้อหาในช่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เหตุการณ์จริง ไม่มีเจตนากระทบผู้ใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กดติดตาม Subscribe หากชื่นชอบในสไตล์การเล่าเรื่องแบบหลอนแลนด์ ในย่านตลาดเก่า คนส่วนใหญ่รู้จักอำนวย แค่ในฐานะพ่อค้าขายยำรถเข็นวัย50 กว่า หน้าตาเฉยชา ไม่ค่อยพูด หิ้วมีดหั่นผักกับครีมคีบหมูไปขายทุกค่ำ เขามาเงียบๆ กลับเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าในอกของชายคนนี้เก็บอะไรไว้บ้าง 5 ปีก่อน อำนวยเคยมีร้านเล็กๆ อยู่ริมถนนใหญ่ ขายยำอยู่กับภรรยาและลูกสาววัย7 ขวบ ร้านเล็กแต่คนแน่นทุกคืน เขาเป็นคนขยัน ไม่เคยคิดร้ายกับใคร จนคืนหนึ่ง หลังเก็บร้านเสร็จ เขาเดินถือเงินรายวันกลับบ้านผ่านตรอกหลังตลาด ตรอกที่มีคนจรอาศัยอยู่เต็มไปหมด เสียงขวดแตกดังขึ้นจากข้างทาง ก่อนที่สามเงาดำจะกรูเข้ามา ผลักเขาล้ม กระชากกระเป๋า ต่อยไม่ยั้ง ราวกับระบายความโกรธของคนที่ไม่เหลืออะไร ใส่คนที่ยังพอมีอยู่บ้าง เขานอนแน่นิ่งกับพื้น หายใจรวยริน มองเห็นเท้าของพวกมันเตะหน้าอกเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหนี ทิ้งเขาไว้ในกองเลือดและขยะ วันนั้นเขารอดมา แต่สิ่งที่ไม่รอดคือชีวิตหลังจากนั้น เมียหนีไปพร้อมลูก ร้านขายไม่ได้ เขาต้องขายของเองคนเดียว จนกลายเป็นรถเข็นที่เข็นเร่ตามซอยทุกค่ำ เขาเริ่มมองคนจรจัดไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่คนตกทุกข์ แต่คือเชื้อโรคของสังคม พวกที่กินแรงผู้อื่น เอาแต่แบมือขอโดยไม่เคยคิดจะลุกขึ้นเอง เขาเชื่อว่าถ้ากำจัดพวกนี้ได้ โลกอาจสะอาดขึ้น คืนหนึ่ง หลังตลาดวาย มีชายจรคนหนึ่งชื่อวิโรธเดินมาหาเขาที่รถเข็น อำนวยจำได้ว่า ไอ้นี่เคยขโมยหมูจากถังน้ำแข็งเมื่อ2 วันก่อน เขายืนยิ้มฟันเหลือง ลุง เหลือของไหม หิวว่ะ ของเหลือก็มี แต่กินตรงนี้ไม่ได้ มีที่นั่งข้างหลังโรงเก็บของ ไปกินนั่นเถอะ จะได้ไม่โดนไล่ เสียงอำนวยเรียบ แต่ในใจราวกับน้ำเดือดที่รอเวลาไหลล้น วิโรธหัวเราะ ใจดีว่ะ วันนี้แจกฟรีเหรอ คืนนี้อยากให้กินอิ่มๆ เขาตอบ พลางหยิบถุงพลาสติกใส่ของ เดินนำไปก่อน ซอยหลังโรงเก็บของเงียบจนได้ยินเสียงรองเท้ากระทบพื้น ทุกย่างก้าวของวิโรธเต็มไปด้วยความไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าที่นั่นคือมุมอับที่ไม่มีใครเดินผ่าน แม้แต่หมาก็ไม่เห่า เมื่อถึงโต๊ะไม้ผุๆข้างกำแพง อำนวยวางถุงลง เปิดให้ดู เอาเลย หมูสดๆ เพิ่งแล่มา วิโรธหัวเราะ ลุงนี่แปลกดีนะ จากด่าเมื่อวานมาวันนี้ใจดีเฉย บางทีคนเราก็เปลี่ยนได้ อำนวยตอบ พลางขยับเหล็กกันล้อที่ถืออยู่ในมืออีกข้างให้มั่น ขณะที่วิโรธยื่นมือจะหยิบเนื้อ อำนวยพูดเสียงต่ำ แต่ยังมึงมันไม่ควรได้อยู่ให้เปลี่ยน เสียงเหล็กฟาดดัง ฉับ แรงพอให้ทั้งร่างโอนเอ็นไปข้างหน้า วิโรธร้องอืดอาด แต่ยังไม่ทันหันกลับ เหล็กก็ตวัดซ้ำอีกครั้ง คราวนี้แรงพอให้ร่างกระเด็นชนกำแพง เสียงดังสะท้อนในซอยแคบ เขาล้มลง มือเกาะพื้น พยายามพยุงตัว แต่ถูกเหล็กกดซ้ำอีก อำนวยยืนเหนือร่างนั้น ฟาด ฟาดอย่างไม่รีรอ เหล็กในมือกระแทกจังหวะมั่นคง แต่ละครั้ง ช้า หนัก และจงใจให้หยุดหายใจให้ได้ เสียงหอบของเหยื่อขาดห่วง ก่อนจะนิ่งไปในที่สุด เขายืนนิ่ง มองร่างนั้นเหมือนของที่ใช้แล้วทิ้ง มือที่เปื้อนเลือดสั่นเล็กน้อย แต่ในใจกลับสงบอย่างประหลาด เหมือนได้ปลดล็อกบางอย่างที่ค้างอยู่มานาน พวกมึงทำให้กูเป็นแบบนี้ งั้นก็ต้องรับไป เขาพูดช้าๆ แล้วลากร่างไปวางพิงกำแพงเหมือนคนเมาหลับ ปัดคราบที่พื้นให้เรียบ ก่อนหันหลังกลับโดยไม่เหลียว เขาเดินกลับรถเข็น ล้างมือในถังน้ำ แสงไฟสะท้อนเลือดที่ยังติดนิ้ว เขายิ้มแล้วพึมพำกับตัวเองเบาๆ คืนนี้เริ่มแล้ว3 คืนผ่านไปหลังเหตุการณ์นั้น อำนวยใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง เข็นรถยำไปขายตรงหัวมุมตลาด พูดน้อย กินข้าวตรงรถเข็น ไม่ยุ่งกับใคร แต่ในใจกลับเงียบผิดปกติ เงียบเกินกว่าจะเรียกว่าสงบ มันเป็นความเงียบที่ทำให้เขาเริ่มคุ้นกับการไม่มีเสียงคนขอ ไม่มีเสียงด่าทอจากพวกจรจัดที่เคยเดินวนอยู่รอบร้าน คืนที่3ตลาดเริ่มเงียบหลังเที่ยงคืน เหลือแค่ไฟนีออนจากร้านสะดวกซื้อที่อยู่ห่างไปเกือบ100 เมตร อำนวยกำลังเก็บของลงกล่อง เขาเห็นชายร่างสูงห่มผ้าเก่าเดินเข้ามาเงียบๆ คนจรอีกคน หน้าคล้ายพวกที่เคยล้อมเขาในคืนสมัยก่อน เขาจำไม่ได้แน่ แต่กล้ามเนื้อข้างแก้มเกร็งทันที ลุง เห็นพวกเราหายไปหลายคนไหม มันถามพลางมองรถเข็นด้วยสายตาแปลกๆ เมื่อก่อนแถวนี้มีตั้งหลายคนนะ อยู่ดีๆ ก็ไม่กลับมา อำนวยยกหัวขึ้นมองเฉยๆ ไม่เห็น สงสัยถูกจับว่ะ เห็นรถตำรวจมาวนบ่อย มันหัวเราะ แต่ช่างเถอะ หิวว่ะ มีอะไรเหลือบ้าง อำนวยเงียบไปครู่ก่อนตอบเรียบ มีหมูนิดหน่อย กินตรงนี้เดี๋ยวคนอื่นเห็น มานี่สิ หลังโรงน้ำแข็งมีที่นั่ง จะได้ไม่โดนว่า เขาพูดเหมือนคนใจดี แต่ในใจกลับคำนวณทุกระยะทาง จุดที่ไฟดับ จุดที่พื้นเปียก และกำแพงสูงที่ไม่มีใครปีนได้ พอชายคนนั้นเดินตาม เขาแน่ใจแล้วว่ามันจะไม่มีวันกลับออกมา ที่ท้ายซอยมีโต๊ะไม้ผุอยู่ตัวหนึ่ง กลิ่นอับและขยะลอยอบอวน เขาวางกล่องหมูไว้ตรงหน้าอีกฝ่าย เอาสิ ของดี ชายคนนั้นยิ้ม ขอบใจลุง ใจดีเหมือนแม่ค้าแถวนี้ไม่มีแล้ว ก็อยากช่วยพวกที่หิว เขาตอบเรียบ แล้วหยิบเหล็กขึ้นมาจากรถเข็นอย่างช้าๆ ตอนที่เหยื่อยังเคี้ยวหมูคำแรก อำนวยยกเหล็กขึ้นสูงกว่าไหล่ เสียงเหล็กกระแทกดังต่อเนื่อง ก่อนร่างนั้นจะทรุดลงเหมือนเชือกหมดแรง เขาไม่พูด ไม่รีรอ ยกขึ้นอีกครั้งแล้วทิ้งน้ำหนักลงไป เสียงหายใจของอีกฝ่ายขาดตอน แล้วทุกอย่างเงียบสนิท กลิ่นคาวอบอวนในอากาศช้าๆ เหมือนหม้อน้ำยำที่เพิ่งเดือด เขามองร่างที่เริ่มนิ่ง ก่อนพูดเบาๆ ราวกับสรุปงานในวันหนึ่ง ไม่มีใครเห็น ดีแล้ว อำนวย เช็ดมือบนผ้าที่เปื้อนเลือด เดินกลับรถเข็น ในความเงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับเพิ่งแค่เก็บของหลังร้านธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เมื่อถึงรถ เขาเปิดฝาถังน้ำแข็ง มองเนื้อสดที่เตรียมไว้สำหรับขายวันพรุ่งนี้ แล้วนิ่งนาน ก่อนจะพึมพำในลำคอเสียงแผ่ว ของคืนนี้จะแซบกว่าทุกครั้ง แน่ ลมกลางดึกพัดผ่านซอยเปลี่ยว เสียงล้อรถเข็นของอำนวย ดัง ลับไปในความมืด เหมือนเสียงซ้ำของคืนก่อนหน้า และเหมือนจะมีคืนถัดไปอีกเรื่อยๆ โดยไม่มีใครรู้เลยว่า ตลาดเล็กๆ แห่งนี้กำลังค่อยๆ กลืนคนหายไป ทีละคน รุ่งเช้าหลังคืนที่สอง อำนวยนั่งอยู่หลังตลาดคนเดียว เขาไม่ได้หลับทั้งคืน มีเพียงหม้อน้ำร้อนกับถังเนื้อสดที่เพิ่งล้างเสร็จใหม่ กลิ่นคาวจางๆ ยังติดปลายนิ้ว เขามองเนื้อในถังอย่างนิ่งงัน สีแดงเข้ม สวยกว่าทุกครั้งที่เคยเห็นในชีวิตค้าขายของเขา วันนั้นร้านเขาขายดีผิดปกติ ลูกค้าหลายคนชมว่ายำของเขาหอม แซ่บ นัวกว่าแต่ก่อน อำนวยไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าและตักเพิ่มให้ทุกคนเหมือนคนทำงานที่รู้หน้าที่ดี ความรู้สึกแปลกบางอย่างไหลเวียนในอก เหมือนความภาคภูมิที่ไม่มีใครเข้าใจ เมื่อถึงค่ำเขาเข็นรถกลับมาที่เดิมตรงหัวมุมตลาด เขามองเห็นชายวัยกลางคน สวมเสื้อยืดขาดขาดกำลังคุ้ยขยะหาของกินข้างร้านลูกชิ้น ชายคนนั้นชื่อทศ เคยแย่งข้าวจากลูกค้าเขาเมื่อเดือนก่อน อำนวยจำได้ดี ตอนนั้นเขาทำได้เพียงยืนมอง เพราะกลัวคนอื่นเห็นว่าใช้ความรุนแรง แต่คืนนี้ไม่เหมือนเดิม เขาเดินเข้าไปยิ้มบาง ทศ มานี่สิ กินยำไหม วันนี้เหลือเยอะ ทศชะงัก หันมามองอย่างไม่ไว้ใจ เอาจริงดิ ลุงนี่แปลก ตั้งแต่วันนั้นทำท่าจะตีอยู่เลย วันนั้นกูก็หิว หงุดหงิดไปหน่อย วันนี้อารมณ์ดี เอาเป็นของเหลือ ไม่คิดเงิน คำว่าของเหลือทำให้ทศรีบลุกขึ้นทันที เขาเดินตามอำนวยไปทางหลังตลาด แสงไฟข้างทาง ดับไปครึ่งดวง เหลือแค่แสงสีส้มสลัวจากอีกด้านหนึ่ง ที่พอให้เห็นเงาคนสองคนเดินเรียงกัน อำนวยวางถุงพลาสติกบนลังไม้ กินตรงนี้ก็ได้ ลมเย็นดี ทศนั่งลง หยิบเนื้อชิ้นหนึ่งขึ้นมาดู หมูหั่นบางดีนะลุง ของดีต้องใช้ของสด เขาตอบเรียบ พร้อมหยิบเหล็กกันล้อขึ้นช้าๆจากข้างตัว ขณะทศก้มลงจะกัด อำนวยเดินเข้าไปด้านหลังเงียบๆ ยกเหล็กขึ้นเหนือหัว น้ำหนักทั้งหมดทิ้งลงในจังหวะเดียว เสียงเหล็กกระแทกช่วงบนดังหนัก ร่างนั้นสั่นสะท้านก่อนจะล้มคว่ำ เขาไม่พูดแม้แต่คำเดียว ยกเหล็กขึ้นอีกครั้ง แล้วซ้ำตรงกลาง เสียงกระแทกต่อเนื่อง3 ครั้ง แล้วทุกอย่างเงียบลง มีเพียงเสียงลมหายใจของอำนวยที่หนักและช้า เขาก้มลงมองร่างนิ่งที่นอนคว่ำหน้ากับพื้น ข้างตัวมีชิ้นเนื้อที่ยังหล่นอยู่ในถุง เขาเอื้อมมือหยิบขึ้นมาดู สีแดงข้นสะท้อนในแสงไฟส้มสลัว ก่อนวางมันลงบนพื้นอย่างระวัง มืออีกข้างเช็ดเหล็กด้วยผ้า จัดการให้เรียบร้อยเหมือนทำงานในครัว เนื้อที่ไม่ต้องซื้อ มันอร่อยกว่าเยอะ เสียงเขาแผ่วแต่ชัดเจนในความตั้งใจ อำนวยลากร่างนั้นไปพิงกำแพงหลังโกดัง จัดท่าให้เหมือนคนหลับ แล้วเดินกลับรถเข็น ล้างมือในถังน้ำแข็งเช่นเคย เขามองของเหลวสีเข้มที่ค่อยๆจางในน้ำ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ พรุ่งนี้จะขายดีอีกแน่ รถเข็นหายลับไปในซอยมืด เหลือเพียงรอยเปื้อนบางๆบนพื้น ที่ไม่มีใครสนใจ และไม่มีใครรู้เลยว่า มันคือร่องรอยจากพ่อค้ารถเข็นธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังทำให้ตลาดแห่งนี้สะอาดขึ้น ด้วยมือของเขาเอง ขณะกำลังจัดของ มีเงาหนึ่งเดินโซซัดโซเซเข้ามา เป็นชายวัย30 กว่า เสื้อเปื้อนฝุ่น น่าจะเป็นคนจรหน้าใหม่ในละแวกนี้ เขาหยุดมองรถเข็นแล้วพูดเสียงดัง ของเหลือไหมลุง เห็นขายดีทุกคืน อำนวยมองนิ่ง เขารู้สึกทันทีว่า นี่คือวัตถุดิบต่อไป เสียงในหัวนิ่งและแน่วแน่ ไม่ใช่ความโกรธอีกต่อไป แต่มันคือความเคยชิน ของเหลือมี แต่มากินตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเห็น เขาไม่ให้คนจรเข้าในตลาด มานี่สิ ข้างหลังมีที่นั่ง เขาพูดเสียงเรียบ ชายคนนั้นเดินตามมาอย่างง่ายดาย ความมืดในตรอกกลืนเสียงรองเท้าทั้งคู่ไว้จนหมด แสงไฟจากเสาไฟดวงสุดท้าย ดับวูบพอดี ราวกับโชคเข้าข้างคนลงมือ เมื่อถึงกำแพงหลังโกดัง อำนวยวางกล่องพลาสติกลง เปิดให้ดู กินก่อน เดี๋ยวห่อเพิ่มให้ ชายคนนั้นยิ้ม ยื่นมือหยิบขึ้นมา ลุงใจดีจัง ใช่ อำนวยตอบเบา แต่ใจกูไม่ให้พวกมึงอยู่นานหรอก ทันทีที่เหยื่อเงยหน้า อำนวยยกมีดขนาดใหญ่ที่ใช้แล่เนื้อขึ้น ฟันเฉียงจากด้านข้าง เสียงกระทบดังหนัก ร่างนั้นทรุดลงในจังหวะเดียว เขาไม่รีรอ ใช้แรงทั้งหมดของแขนซ้ำลงไปอีกที จนเสียงหายไป เหลือเพียงลมหายใจของเขาเอง อำนวยนั่งนิ่งพักครู่หนึ่ง ก่อนใช้ผ้าขาวเช็ดมีดอย่างใจเย็น เขาจัดร่างให้นั่งพิงกำแพงเหมือนเดิม จากนั้นหันหลังกลับโดยไม่แม้แต่จะมองซ้ำ ในมือยังถือกล่องที่เปื้อนเลือด เขามองมันในแสงจันทร์แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ของคืนนี้จะเป็นรสใหม่ รุ่งเช้ายำลุงนวยขายดีเป็นประวัติการณ์ลูกค้าต่างชมว่า เนื้อนุ่มมาก อำนวยเพียงตอบสั้นๆ ด้วยรอยยิ้มบางๆว่า ของดีต้องทำเองทุกขั้นตอน ไม่มีใครรู้ว่า ขั้นตอนที่ว่า เริ่มจากตรอกมืดหลังตลาดเมื่อคืนนี้เอง ยามค่ำคืนของตลาดกลางเก่ากลายเป็นที่ร้าง ผู้คนในละแวกนั้นเริ่มพูดกันว่า แถวนี้มีเงาดำเดินผ่านบ่อย พอรุ่งเช้าก็จะมีของแปลกตกอยู่ตามพื้น รองเท้าเก่า เสื้อขาดขาดหรือกระเป๋าผ้าที่ไม่มีเจ้าของ อำนวยฟังคำพูดเหล่านั้นด้วยความสุขใจในใจลึกๆ เพราะทุกของตกคือหลักฐานที่เขาทิ้งไว้เอง เขาเริ่มวางแผนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ใช้เหล็กฟาดแล้วลากไป แต่เลือกเหยื่อ เลือกเวลา และที่สำคัญ เขาเริ่มเรียนรู้วิธีจัดการให้เนียนมากกว่าเดิม คืนนั้นอากาศอบอ้าว อำนวยเข็นรถเข้าซอยข้างตลาดตั้งแต่หัวค่ำ แสงไฟสลัวทำให้ทุกอย่างดูนิ่ง เขาเลือกที่ตั้งร้านให้ไกลจากร้านอื่นมากที่สุด ข้างโกดังเก่าที่มีกลิ่นน้ำมันเครื่องติดพื้น มุมนี้ไม่มีใครอยากมา แต่สำหรับเขามันคือห้องทำงานส่วนตัว เขาเพิ่งขายยำให้ลูกค้าสุดท้ายไปเมื่อเที่ยงคืน เงียบจนได้ยินเสียงแมลงบินกระทบหลอดไฟ พอเขากำลังจะเก็บของ มีชายร่างผอมสูงเดินมาในเงามืด แววตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยความเมา ลุง ขอยำหน่อย กูยังไม่ได้กิน เสียงนั้นสั่นๆ แต่ก้าวเข้ามาใกล้จนถึงรถเข็น อำนวยเงยหน้า สายตาเย็นเฉียบ หมดแล้ว อย่ามาโกหก เห็นหมูในถังอยู่ชัดๆ คำพูดนั้นเหมือนเชื้อเพลิงเติมไฟในอก อำนวยยิ้มบาง อยากกินก็ได้ เดี๋ยวทำให้พิเศษ จริงดิ ของฟรีใช่ไหม เขาทำทีหยิบกล่องพลาสติก เดินนำไปยังตรอกแคบข้างหลัง ที่นั่นมีผนังสูงปิดสองด้าน พื้นขรุขระเหมือนหลังบ้านที่ไม่มีใครอยากย่างเท้าเข้า ชายเมาเดินตามหัวเราะอ้อแอ ลุงนี่ใจดีว่ะ ไม่เหมือนคนอื่นเลย พอถึงจุดที่มืดที่สุด อำนวยวางกล่องลง แล้วพูดเรียบ ก้มสิ เดี๋ยวกูตักให้ ชายคนนั้นโน้มตัวลง มือยังถือขวดเหล้าไม่ปล่อย เสียงเหล็กกระทบดัง ชะ จังหวะแรกทำให้ร่างนั้นเซ เขาตวัดเหล็กกลับอีกข้าง ฟาดเต็มแรงจนเสียงขวดหล่นกระแทกพื้นแตกดัง พอร่างล้ม เขาเหยียบไว้ แล้วซ้ำช้าๆ แต่มั่นคงจนเสียงหยุดลง อำนวยหอบแผ่วๆ แต่รอยยิ้มกลับชัดขึ้น เขามองเหยื่อที่นอนนิ่งบนพื้นดินสกปรก แล้วพูดเสียงเรียบ ของคืนนี้ สดดี เขาจัดการทุกอย่างอย่างเป็นระบบ เอาเหล็กล้างในถังน้ำ เปิดฝาถังน้ำแข็งดู ตรวจดูของในนั้น ชิ้นเนื้อเก่าที่เตรียมไว้สำหรับขายวันรุ่งขึ้น อย่างนุ่ม ไม่มีกลิ่น เขาหยิบชิ้นเล็กๆ จากร่างตรงหน้าใส่ถุงอย่างใจเย็น เมื่อเสร็จ เขาล้างมือในน้ำจนใสอีกครั้ง ปัดเสื้อให้เรียบ แล้วเข็นรถออกจากตรอกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในตอนเช้า ร้านยำของอำนวยขายหมดภายในชั่วโมงเดียว เสียงลูกค้าดังทั่วตลาด วันนี้อร่อยกว่าทุกวันเลยลุง เขายิ้มบาง ตอบเพียงสั้นๆ ของดีต้องทำเองทุกขั้นตอน ไม่มีใครรู้ว่า ขั้นตอนของเขาเริ่มตั้งแต่เลือดหยดแรกเมื่อคืน เช้าวันต่อมา ตลาดเต็มไปด้วยเสียงชื่นชมยำลุงหน่วย ดังลั่นจนแม่ค้าแผงข้างๆบ่นหงุดหงิด บางคนถึงกับพูดว่าอยากขอสูตรไปทำขายเอง อำนวยเพียงยิ้มบาง พูดสั้นๆเหมือนเดิม สูตรนี้ทำเองทั้งหมด คืนนั้นหลังตลาดปิด เขานั่งล้างถังน้ำแข็งอยู่หลังโกดัง เหงื่อไหลผสมของเหลวสีจางในถัง เสียงเหล็กขูดพื้นดังเป็นจังหวะ สายตาเขาเรียบเฉย เหมือนคนกำลังล้างหม้อธรรมดา แต่ใจกลับกำลังคิดถึงของใหม่ที่จะใช้ในคืนนี้ ระหว่างที่เขากำลังเก็บของ มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง ลุงให้ช่วยไหม อำนวยหันไป เห็นชายหนุ่มใส่เสื้อยืดสะพายกระสอบปุ๋ยคล้องไหล่ เป็นเด็กเก็บของเก่าที่วนแถวนั้นมาหลายเดือน ไม่ต้อง เดี๋ยวเลอะ อำนวยพูดโดยไม่เงยหน้า ไม่เป็นไรลุง ผมช่วยบ่อย เขาตอบพร้อมยิ้มซื่อๆ อำนวยนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนพยักหน้าเบาๆ งั้นถือถังน้ำให้หน่อย เขาเดินเข้ามาใกล้ วางถังข้างๆ อย่างว่าง่าย ลุงขายดีเนอะ ผมเห็นคนต่อคิวทุกวันเลย ของอร่อย คนก็อยากกิน ใช่สิ ผมยังอยากลองเลย อำนวยหันมาช้าๆ สบตาเด็กหนุ่มตรงหน้า แววตาใสเกินไปสำหรับที่แบบนี้ อยากกินจริงเหรอ จริงสิลุง งั้นคืนนี้มากินที่หลังร้าน เดี๋ยวทำให้ฟรี ไม่ต้องแย่งใคร คืนนั้นเขาเตรียมของเร็วกว่าปกติ หลังตลาดวาย เข็นรถมาจอดหลังโกดังเหมือนเคย เด็กหนุ่มก็มาอย่างซื่อ ไม่สงสัยอะไรเลย นั่งก่อน เดี๋ยวทำให้ ขอบคุณครับลุง ผมหิวมากเลย อำนวยหยิบกล่องพลาสติกออกมา มีทั้งเนื้อหั่น ผัก และน้ำยำ เขาทำมือเป็นสัญญาณให้ก้มลงมาดูใกล้ๆ นี่แหละของพิเศษ ขณะที่เด็กหนุ่มโน้มหน้าเข้ามา เหล็กในมือของอำนวยพุ่งขึ้นจากด้านข้าง เสียงกระแทกแหบต่ำดังในซอยแคบ เขาล้มทั้งตัวทันที มือคว้าพื้นพยายามลุก แต่อำนวยไม่เปิดโอกาส เขาซ้ำอีกทีเต็มแรง เสียงบางอย่างแตกราวกับไม้หัก ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงเสียงหอบของอำนวย กับลมหายใจที่ขาดห้วงของเด็กหนุ่มที่ค่อยๆเงียบลง เขายืนมองร่างนั้นนิ่ง มือสั่นน้อยๆ แต่รอยยิ้มกลับปรากฏบนใบหน้า ของสดแบบนี้คงนุ่มกว่าทุกครั้ง เขาจัดการทุกอย่างเหมือนเดิม ล้างถัง เปลี่ยนเสื้อ ใส่ของลงถุงอย่างเป็นขั้นตอน แล้วเข็นรถออกจากตรอกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้า ร้านของอำนวยคนแน่นจนถึงขั้นต้องต่อคิวรอบสอง บางคนพูดว่า วันนี้อร่อยกว่าทุกวันอีกลุง อำนวยเพียงหัวเราะในลำคอ ของดีมันต้องใหม่เสมอ ไม่มีใครเห็นว่าเบื้องหลังโกดัง มีกระสอบปุ๋ยใบหนึ่งวางอยู่ในเงามืด ชื่อยำลุงหน่วยกระจายไปไกลกว่าเดิม จากตลาดย่านเก่ากลายเป็นร้านรถเข็นที่คนตามหาทั้งจากโพสต์ในโซเชียลและรีวิวในกลุ่มกินดึก มีคนขับมอเตอร์ไซค์จากอีกฝั่งเมืองมากินถึงที่ บางคนบอกว่ากินยำร้านไหนก็ไม่เหมือนร้านนี้ รสเปรี้ยวจัดและกลิ่นหอมเฉพาะตัวกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครลอกได้ อำนวยยังคงทำทุกอย่างเหมือนเดิม ล้างมือก่อนจับของทุกครั้ง จัดมีดเรียงแนวเดียว และที่สำคัญ เขาลงมือเลือกของสดด้วยตัวเองทุกคืน ไม่มีใครรู้ว่าทำไมร้านเล็กๆของชายวัย50กว่า ถึงมีเนื้อสดใหม่ทุกเช้า ทั้งที่ไม่เคยเห็นเขาเข้าตลาดเช้าเลยสักวัน คืนนั้นเขาเห็นชายวัยกลางคน ใส่เสื้อบริษัทเดินเซออกมาจากร้านเหล้าใกล้ตลาด มือถือขวดเบียร์ด่าทอเสียงดังไปทั่วตรอก อำนวยมองตามนิ่งๆ เหมือนจับจุดหมายได้ตั้งแต่แรก เขาเดินเข้าไปใกล้ พร้อมรอยยิ้มที่ดูเหมือนคนใจดี เฮ้ พี่เมาแล้วอย่าเดินกลางซอยสิ เดี๋ยวโดนปล้น ชายคนนั้นหัวเราะเสียงแห้ง ปล้นอะไรกัน ไม่มีเงินเหลือหรอกลุง งั้นมากินยำหน่อยไหม ของเหลือจากร้านไม่คิดเงิน คำว่าของเหลือทำให้คนเมาหยุดหัวเราะทันที เขามองอำนวยอย่างพอใจ เอาดิ ของฟรีนี่หวานที่สุดแล้ว อำนวยพาเดินเลี้ยวเข้าซอยข้างโกดังเหมือนทุกครั้ง ตรอกนี้เงียบพอให้ได้ยินเสียงลมพัดกระดาษปลิว ไฟเสาเดียวกระพริบแสงช้าๆ พอถึงมุมสุด เขาวางถุงพลาสติกลงตรงโต๊ะไม้พังๆ เปิดให้ดู ของดีจริงเหรอวะลุง คนเมาหัวเราะแล้วก้มมาดมเนื้อในถุง หอมกว่าที่คิดนะ อำนวยตอบเรียบ หอมสิ ของสดจากเมื่อคืน คำพูดยังไม่จบ เหล็กในมือเขาเหวี่ยงขึ้นจากด้านล่าง พุ่งเข้ากลางขากรรไกรเต็มแรง ดังกรอบ ก่อนร่างนั้นจะล้มกระแทกโต๊ะพังคืน อำนวยเดินเข้าไปใกล้ ยกเหล็กขึ้นอีกครั้ง เสียงหักของชิ้นส่วนในร่าง ดังแผ่วสั้นแต่ชัดในความเงียบ เขามองนิ่ง ๆ เหมือนเช็คงาน ไม่มีร่องรอยลังเลในแววตาแม้แต่น้อย จากนั้นค่อยๆจัดร่างให้พิงกำแพงเหมือนคนนั่งพัก หยิบขวดเบียร์ที่หล่นขึ้นมาวางไว้ข้างมือ ทุกอย่างดูเหมือนอุบัติเหตุของคนเมาที่หัวฟาด อำนวยล้างเหล็กในถังน้ำที่เตรียมไว้ เขาปิดฝาถัง หันไปมองเหยื่อที่ยังคงนั่งนิ่งตรงมุมกำแพง แล้วพูดกับตัวเองช้าๆ คืนนี้กลิ่นดีกว่าทุกคืน รุ่งเช้ารถเข็นยำของเขาขายหมดก่อน10 โมง คนต่อคิวกันยาวจนแม่ค้าอีกฝั่งเริ่มอิจฉา หลายคนถามว่าใส่เครื่องลับอะไรถึงอร่อยขนาดนี้ อำนวยเพียงยิ้มบาง ตอบคำเดิมเสียงเรียบ ของดีต้องเลือกเองทุกคืน ไม่มีใครรู้ว่า คืนที่เขาหมายถึงนั้น ไม่ใช่เวลาไปตลาดสดเลยแม้แต่น้อย รุ่งเช้าวันอาทิตย์ รถเข็นหลายคันไม่กล้าออกมาขาย หลังมีข่าวคนเร่ร่อน หายไปต่อเนื่องถึง 5 รายในเดือนเดียว ตำรวจเริ่มเข้าตรวจพื้นที่ ล้อมตลาดไว้ตั้งแต่หัวมุมซอยจนถึงโกดังเก่า อำนวยเข็นรถยำมาตั้งเหมือนทุกวัน ท่ามกลางสายตาสงสัยของคนรอบข้าง เขาไม่พูดไม่สบตาใคร มีเพียงเสียงมีดกระทบเขียงดังเป็นจังหวะ กับกลิ่นน้ำยำร้อนๆที่คลุ้งไปทั่วตรอก เขาส่งถุงยำให้ลูกค้าก่อนหันกลับไปจัดของในถังน้ำแข็ง ฝาปิดแน่น แต่รอยแดงบางๆตรงขอบยังไม่แห้งสนิทดี เขาเอาผ้าขาวม้าปิดทับไว้ตามสัญชาตญาณ ไม่ถึง10 นาทีต่อมา รถตำรวจ2 คัน แล่นมาหยุดตรงปากตลาด เจ้าหน้าที่เดินตรวจทุกแผง พร้อมสอบถามแม่ค้าหลายคน เสียงรองเท้าหนังเหยียบพื้นคอนกรีตดังใกล้เข้ามา ลุงครับ ขอคุยหน่อย ตำรวจนายหนึ่งพูด อำนวยเงยหน้าขึ้น สีหน้านิ่ง มีอะไรกันครับ เมื่อคืนมีคนเห็นลุงอยู่หลังโกดัง เราขอตรวจรถเข็นหน่อยนะ อำนวยหัวเราะเบาๆ ก็รถขายของจะมีอะไร แต่เหงื่อเริ่มผุดบนขมับ มือข้างหนึ่งเผลอกำผ้าขาวม้าแน่น เจ้าหน้าที่เปิดฝาถังน้ำแข็ง เนื้อสดสีเข้ม เรียงซ้อนกันเป็นชั้น น้ำแข็งบางส่วนละลาย จนเห็นรอยแดงข้างใน ตำรวจคนหนึ่งใช้ไม้คีบเขี่ยขึ้นมาดู ก่อนนิ่งไปชั่วครู่ แล้วหันมามองหน้าอำนวย ลุง หมูแบบนี้ซื้อจากไหนครับ สีแปลกมาก ร้านเดิม ตลาดเช้า เขาตอบเรียบ เสียงสั่นเล็กน้อย ตลาดไหนหรอครับ ก็จำชื่อไม่ได้ ขายอยู่เรื่อยๆ ตำรวจไม่พูดต่อ แต่สายตาเริ่มแข็งขึ้น พวกเขาเดินตามรอยล้อรถเข็นไปถึงตรอกหลังโกดังที่อำนวยใช้ซ่อนเหยื่อมาตลอด ที่นั่นมีเพียงกลิ่นคาวแรงกับคราบสีเข้มแห้งกรังบนพื้นกำแพง เจ้าหน้าที่อีกนายก้มลงมอง ก่อนยกมือขึ้นเรียกเพื่อน ดูนี่สิ เมื่อพวกเขาแหวกพุ่มไม้เข้าไป เจอเสื้อผ้าเก่า เปื้อน และเศษผมคนติดกับกำแพงปูน ลุงครับ ตำรวจนายแรกพูดเสียงเรียบ นี่มันอะไรกันแน่ อำนวยนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนถอนหายใจเบาๆ เขาเพียงมองภาพตรงหน้าราวกับเห็นงานที่เสร็จสมบูรณ์ มันก็แค่พวกไม่รู้จักพอ เขาพูดช้าๆ พวกที่ไม่เคยหยุดขอ ไม่เคยรู้จักคำว่าพอ ตำรวจขยับเข้ามาใกล้ จับแขนเขาใส่กุญแจมือ ทำไมต้องฆ่า พวกเขาก็คนเหมือนกัน อำนวยหันมามอง ดวงตาเย็นเฉียบ เหมือนคืนแรกที่เริ่มลงมือ เพราะพวกนั้นมันทำให้โลกสกปรก กูแค่ล้างให้สะอาด เขาไม่ได้ขัดขืนเมื่อถูกพาขึ้นรถ เสียงเครื่องยนต์ดังกลบเสียงตลาดที่ค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงรอยเลือดซีดจางที่พื้นทางเดิน ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้ชอล์กวงไว้ วันต่อมาข่าวดังทั่วประเทศ จับพ่อค้ารถเข็นฆ่าคนเร่ร่อน เอาเนื้อมาทำยำขายกลางตลาด ภาพชายวัย 53 ในชุดขายของธรรมดา กลายเป็นภาพพาดหัวของข่าวทุกสำนัก ในห้องสอบสวน อำนวยพูดประโยคสุดท้ายก่อนถูกคุมตัวเข้าคุก ของที่ไม่มีใครต้องการ กูก็แค่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ หลังจากนั้น ตลาดเก่าถูกสั่งปิดถาวร กลิ่นคาวที่ลอยอยู่ในตรอกหลังโกดังยังไม่เคยจางไป แม้เวลาผ่านไปหลายเดือน และไม่มีใครกล้าเดินผ่านตรงนั้นอีกเลย เรื่องราวในช่องนี้ร้อยเรียงขึ้นจากจินตนาการและเงาแห่งความจริง เพื่อเตือนใจทุกดวงวิญญาณที่ยังหายใจ ว่าความโหดร้ายที่น่าหวาดหวั่นที่สุด อาจไม่ใช่ภูตผีปีศาจหากคือใจคนที่ซ่อนความเหี้ยมเกรียมไว้เบื้องหลังรอยยิ้ม